ทำไม
ฮะ
เอาไม้ขวด
เมา
เฮ้ยทำกับลูกค้างี้เหรอเฮีย
มังลูกค้านี่มังเด็กเมื่อวังซืนกินเหล้าได้เหรอเราอายุยังไม่ถึง20เลย
รู้ได้ไง
คุณพูดกับผมงี้ไง คุณพูดกับผมงี้ไงเข้าใจไหมผมเนี่ยไม่เคยเลยเฮ้ยช่วยเฮ้ยเรื่องเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยว
ป้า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 
สุดยอด
เฮ้ย
ไอ้ลูกสาวไอ้ ไอ้วะ
ไม่มีอะไร ใจหายแวบเลย
ว่าใจถึงด้วย
ไอ้ไทย เมื่อกี้เสียงอะไรดังตับอ่ะ ใครโยนลูกขนุนมา
ใจเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เคยคิดเลยว่าจะออกลูกนี้
ไอ้ต้าสั่งได้อาหารอีสานมึงอะเอามาเป็นชุดเลย
ลาบหมูทอดผัดเผ็ดต้มไก่ปลาไหลต้มเป็ด ลาบเผาครัวหัวจิ้งไข่ใส่บักนาวนำเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
ป้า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  เฮ้ยวะ ไข่แตกไม่มีใครดึง เวทีแค่นี้มึงยังตกอีกนะเฮ้ยใครวะเนี่ย
ตอนนี้ที่มาจากกรุงเทพไหม
เก่งแน่นะอาจารย์นะ ไม่ผิดทางนะ
ฉันคือ Ant Black
อะไร
อะไรอะไร
Ant แปลว่าอะไร
Ant แปลว่ามด
Black แปลว่าอะไร
ดำ
รวมกัน
ดำมด
อีปีต้องตบอีกดอก เดี๋ยวบังนะไม่ต้องมาไหว้เลย
เจ๊ใจเย็นพี่เจ๊
ไม่เอาเลย
นั่งก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่พาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะไม่พาไปนะ
ชูขอโทษ
มึงอยากกลับมาในวงการบันเทิงไม่ใช่ดอก
เจ๊ ชูขอโทษนี่เจ๊
อะไร
เดี๋ยวจะแก้ตัวนะเจ๊นะ ทองหลอด ผู้ชายนะโอ้โหนี่ เป็นเหี้ย
อีสีตบกูกูเจ็บนะ มึงตบกูเป็นสาลินีเลย
ขอโทษเจ๊ขอโทษขอโทษ
โอ้โหไม่ดีด้วย
หลังนี้ครับมาจากที่มาจากกรุงเทพใช่ไหมที่มาจากพี่มกรามที่โทรมา บอกว่าให้ผมอะนักอาจารย์ตาคยีมาเจอกันที่นี่เพื่อจะขอนู่นขอนี่
ใช่ครับ
นี่ฟังหรือเปล่าอาจารย์ฮะ
รับรองเลยเจ้านี้
นะ
คนพม่านี่ยอมรับเลย
เหรอ แน่ใจ แน่ใจนะ
แน่ใจครับพี่มองรามครับ
นี่เธอ ฉันปรึกษาเลยสิ
เรื่องอะไร
เธอหาหมอคอที่ไหน เธอแข่งกับฉันไหมใครสะบัดเยอะกัน
ฝังเข็มด้วยฝังเข็ม
ฝังเข็มเหรอ
ใช่
ฝังยังไงอะ
เดี๋ยวอาจารย์ตะคยีวันนี้เขาก็มารักษาหมอคอได้นะ
ทำไปเล่นไป
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.